องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครพนม เป็นองค์การบริหารส่วนตำบลขนาดใหญ่แห่งเดียวในจังหวัดนครพนม มีเนื้อที่ 113 ตารางกิโลเมตร อยู่ห่างจากตัวจังหวัดนครพนม 20 กิโลเมตร ตั้งอยู่บนถนนทางหลวงแผ่นดินหมายเลข 22 สายนครพนมอุดรธานี แบ่งเขตการปกครองออกเป็น 23 หมู่บ้าน มีจำนวนประชากร 16,720 คน ศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก 4 แห่ง สถานศึกษาในพื้นที่ 9 แห่ง โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบล 3 แห่ง ปัจจุบันมีนายสมบูรณ์นาคอินทร์เป็นนายกองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้ง ตำบลบ้านผึ้ง ตั้งอยู่ในพื้นที่การพัฒนาเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดนครพนม เป็นเส้นทางเชื่อมโยงนครพนมสู่อาเซียนและจีนตอนใต้ตะวันออก โดยเป็นพื้นที่ทางผ่านของการขนส่ง เพื่อเชื่อมโยงไปยังถนนสาย R12 ซึ่งเป็นถนนที่เชื่อมเศรษฐกิจการค้าการลงทุนและการท่องเที่ยว ปัจจุบันสถานการณ์การเกิดอุบัติเหตุทางถนนมีแนวโน้มเพิ่มขึ้น และทวีคูณความรุนแรงอย่างต่อเนื่อง ก่อให้เกิดความสูญเสียแก่ชีวิตและทรัพย์สินของประชาชนในทุกพื้นที่ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมโดยรวม ดังนั้นเพื่อลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุทางถนน องค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้ง จึงขับเคลื่อนงานความปลอดภัยทางถนนให้ครอบคลุมทุกมิติ ทั้งจากคน รถ ถนน และสิ่งแวดล้อม โดยให้ความสำคัญในการสร้างจิตสำนึก และความตระหนักในการรักษาวินัยจราจรผ่าน 1669 โมเดล โดยดำเนินกิจกรรมร่วมกับภาคีเครือข่าย ดังนี้ มีการลงนามบันทึกข้อตกลงร่วมกับภาคีเครือข่าย ประชุมคณะทำงานเพื่อวิเคราะห์สาเหตุปัญหาของการเกิดอุบัติเหตุทางถนน และร่วมกันจัดทำโมเดลการแจ้งเหตุ ดำเนินกิจกรรมการขับเคลื่อนการป้องกันอุบัติเหตุทางถนน การวิเคราะห์จุดเสี่ยงของการเกิดอุบัติเหตุทางถนนร่วมกับผู้นำชุมชนทุกหมู่บ้าน กิจกรรมด่านชุมชนเมาขับปรับ 200 กิจกรรมไฟชีวิตร่วมกับสมาคมกู้ภัยศรีสัตตนครพนม โดยการเปลี่ยนไฟหน้าไฟท้ายรถจักรยานยนต์ให้แก่ประชาชน โครงการขับเคลื่อนพรบ 100% ร่วมกับบริษัทกลางคุ้มครองผู้ประสบภัยจากรถ กิจกรรมธนาคารหมวกบุญร่วมสร้างบุญในการให้ชีวิต กิจกรรมงานศพปลอดเหล้างานเศร้าปลอดการพนัน อบรมให้ความรู้และสร้างจิตสำนึกในการรักษากฎจราจรให้แก่ประชาชน เช่น โครงการนักจราจรรุ่นเยาว์ โครงการสูงวัยขับขี่ปลอดภัย กิจกรรมเด็กฟันน้ำนมหัวแข็ง เพิ่มกิจกรรมการเรียนการสอนในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กสังกัดของอบต.บ้านผึ้ง โดยปลูกฝังวินัยจราจร สร้าง DNA ใหม่ในตัวเด็กเล็ก การปรับสภาพแวดล้อมเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการขับขี่ผ่านวิถีชุมชน จัดทำทางม้าลายและสัญลักษณ์แจ้งเตือนในจุดเสี่ยงอันตราย อบรมเจ้าหน้าที่ประจำศูนย์กู้ชีพ ให้สามารถช่วยเหลือปฐมพยาบาลกรณีเกิดอุบัติเหตุทางถนน ลดอาการบาดเจ็บและเสียชีวิตเบื้องต้น โดยองค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้ง สามารถลดอัตราการบาดเจ็บและเสียชีวิตจากการเกิดอุบัติเหตุลงได้ จากการขับเคลื่อนงานความปลอดภัยทางถนนขององค์การบริหารส่วนตำบลบ้านผึ้ง ทำให้ได้รับรางวัล Prime Minister Road Safety Award ในงานสัมมนาวิชาการระดับชาติ เรื่องความปลอดภัยทางถนนครั้งที่ 15 ด้าน Road Safety Management เป็นองค์กรที่มีความมุ่งมั่นในการดำเนินการแก้ไขปัญหาระดับท้องถิ่น มีการสร้างเครือข่าย ระบบกลไกการบริหารจัดการได้อย่างมีประสิทธิภาพ รวมไปถึงการบริหารจัดการความปลอดภัยทางถนน โดยอาศัยการสร้างการมีส่วนร่วม ช่วยให้การทำงานบรรลุวัตถุประสงค์ เป็นตำบลต้นแบบตำบลขับขี่ปลอดภัยห่างไกลอุบัติเหตุบ้านผึ้งโมเดล